OHANA เดือด เอเจนซี่เบี้ยวค่าตัว 1 ล้านไม่จ่ายมัดจำผิดสัญญาจ้าง จากกรณีที่เหล่าอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังได้รับความเสียหายจากการถูกเอเจนซี่เบี้ยวค่าตัวล่าสุดมีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับกลุ่มอินฟลูเอนเซอร์ OHANA ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ดังกล่าว รายงานข่าวระบุว่าปกป้องสมาชิกของ OHANA ได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับกรณีที่เกิดขึ้นโดยระบุว่า OHANA ก็เป็นหนึ่งในกลุ่มอินฟลูเอนเซอร์ที่ได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์นี้โดยมีมูลค่าความเสียหายที่เกี่ยวข้องกับ OHANA เป็นจำนวน 1 ล้านบาท ซึ่งเป็นค่าตอบแทนที่ทางกลุ่มควรจะได้รับจากการทำงานที่ได้รับมอบหมายจากเอเจนซี่ OHANA ได้มีการพูดคุยตกลงเรื่องราคากับเอเจนซี่ไว้แล้วโดยมีสัญญาว่าจ้างระบุรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับงานและค่าตอบแทนอย่างชัดเจนอย่างไรก็ตามทางเอเจนซี่กลับผิดสัญญาไม่มีการจ่ายเงินมัดจำให้กับ OHANA ซึ่งถือเป็นหนึ่งในประเด็นที่ทางกลุ่มมองว่าผิดปกติ นอกจากนี้ข้อตกลงในการจ่ายเงินคือเอเจนซี่จะจ่ายเงินให้กับ OHANA หลังจากที่ได้มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอซึ่งเป็นรูปแบบการจ่ายเงินที่ตกลงกันไว้ล่วงหน้าแต่ทางเอเจนซี่ก็ผิดสัญญาไม่ได้จ่ายเงินตามข้อตกลงดังกล่าว ประเด็นสำคัญที่เกี่ยวข้องกับ OHANA คือความเสียหายทางการเงินเนื่องจากการไม่ได้รับค่าจ้างเป็นจำนวนเงิน 1 ล้านบาทส่งผลกระทบต่อรายได้และการดำเนินงานของ OHANA อย่างมาก นอกจากนี้ยังมีความผิดปกติในการทำสัญญาเนื่องจากทางเอเจนซี่ไม่จ่ายเงินมัดจำซึ่งถือเป็นข้อสังเกตถึงความไม่โปร่งใสในการทำสัญญาและยังเป็นการผิดข้อตกลงที่ระบุไว้ในสัญญาว่าจ้างอีกด้วย โดยสรุป OHANA เป็นหนึ่งในกลุ่มอินฟลูเอนเซอร์ที่ได้รับผลกระทบจากกรณีเอเจนซี่เบี้ยวค่าตัวโดยทางกลุ่มได้มีการทำสัญญาว่าจ้างและทำงานตามที่ได้รับมอบหมายแล้วแต่กลับไม่ได้รับค่าตอบแทนตามที่ตกลงกันไว้ซึ่งสร้างความเสียหายให้กับ OHANA เป็นอย่างมาก